เปิดหน้าหกสิบแปดนะคะ sixty-eight หน้าหกสิบแปด Lesson nine บทที่เก้า Adjective Adjective คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์มีหน้าที่ขยายคำนาม คำนามคืออะไรคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่จำได้หรือไม่ ทบทวนคำเดิมด้วยนะคะที่เรียนไปแล้ว อ่ะ อ่านและเขียนคำแปล ฟังก่อนนะคะฟังก่อนนะแล้วค่อยเขียนนะ ข้อแรกข้อที่หนึ่ง T H I S this แปลว่านี้ สอง T H A T that ฝึกอ่านตามไปด้วยเลยนะคะจะได้ไม่ลืมนะ that แปลว่านั้น หนูเคยได้ยินประโยคที่ครูเคยสอนไป this is that is จำได้ไหม this is ใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ that is ใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกล อ่ะข้อสาม G O O D good good แปลว่า ดี ดีตรงข้ามกับคำว่า ไม่ดีใช่ไหมคะ ข้อสี่ B A D bad bad แปลว่าไม่ดี bad ที่เราได้ยินบ่อยๆในเพลงที่กำลังฮิต เพลงของวัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหมทรงอย่างแบดนั่นคือ นั่นแหละแปลว่าไม่ดีแบดตัวนี้แปลว่าไม่ดีทรงอย่างแบดของเนื้อเพลงของเขาก็คือหมายถึงว่า ท่าทางเหมือนคนไม่ดีอะไรประมาณนั้น <coughs> อ่ะข้อห้า B I G big big แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ ใหญ่ตรงข้ามกับคำว่า ใหญ่ตรงข้ามกับคำว่า ครูสอนคำตรงข้ามไปด้วยเลยนะเนี่ยนอกจาก adjective แล้วเนี่ย ใหญ่ตรงข้ามกับคำว่าเล็ก ข้อที่หก S M A L L small small แปลว่าเล็ก ข้อเจ็ด H O T hot hot ตัวนี้แปลว่าร้อน ข้อแปด C O L D cool แปลว่าเย็น ร้อนตรงข้ามกับคำว่าเย็น cool ตัวนี้แปลว่าหนาวได้ด้วยนะคะ อากาศหนาวอากาศเย็นประมาณนั้นใช้ cool ได้ ข้อเก้า N E W แปลว่าใหม่ new แปลว่าใหม่ ข้อสิบ O L D O แปลว่าเก่า หรือแปลว่าแก่ก็ได้ใช้ ถ้าเป็นพวกสิ่งของอาจจะเป็นใช้คำว่าเก่า ถ้าเราจะแปลนะ พวกของเก่าเอ่ออะไรนะ วัสดุเก่าๆ อะไรประมาณอย่างนี้ แต่แก่เนี่ยอาจจะใช้กับคำว่าอายุก็ได้ มีอายุเยอะ มีที่อายุที่แก่ หรือเราจะเคยได้ยินคำว่า year old สมมุติ I am อายุเท่าไหร่เรา fifteen เหรอ สิบสาม ใช่ไหม I am fifteen year old หนูจะพูดประมาณอย่างนี้ใช่ไหม บอกว่าตัวเองอายุ สิบสาม year old หมายถึงฉันอายุ สิบสาม คือผ่านมาแล้ว สิบสาม น่ะ ประมาณนั้นน่ะคำว่า old ตัวนี้นะ ใช้ old ตัวนี้นะคะ สิบเอ็ด F A R far แปลว่าไกล ไกลตรงข้ามกับคำว่า ใกล้ใช่ไหม ใกล้ข้อ สิบสอง N E A R หนูดูที่แบบฝึกของตัวเองไปด้วยเลยนะคะ N E A R near แปลว่าใกล้ สิบสาม L O N G long แปลว่ายาว หนูอาจจะเคยได้ยิน ถ้าเข้าเซเว่นหนูจะเคยได้ยินคำว่า foot long ไส้กรอกที่มันยาวๆ foot long คือไส้กรอกที่มันยาวหนึ่งฟุตนั่นเองหนึ่งฟุตก็คือสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วที่เป็นหน่วยวัดในไม้บรรทัดอ่ะ เขาก็เลยเรียกว่า foot long อ่ะ long ตรงข้ามกับ ยาวตรงข้ามกับคำว่า สั้นใช่ไหมคะ ข้อสิบสี่ S H O R T short แปลว่าสั้น short แปลว่าสั้น อ่ะ ข้อสิบห้า H I G H high high ตัวนี้แปลว่าสูง สูงตรงข้ามกับคำว่าต่ำ ข้อสิบหก L O W low แปลว่าต่ำ อย่าลืมฝึกออกเสียงตามไปด้วยเรื่อยๆนะคะ สิบเจ็ด S I C K sick sick แปลว่าปป่วย ไม่สบายประมาณนั้นนะคะ ตรงข้ามกับสบายดีไง W ข้อสิบแปด W E L L W E L L เนี่ย Well สบายดี สิบเก้า beautiful B E A U T I F U L beautiful แปลว่า สวย ยี่สิบ U G L Y ugly แปลว่าน่าเกลียด ถ้าเป็นผู้ชายก็จะอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะว่าหน้าตาขี้เหร่อะไรประมาณนี้ใช้คำว่า นอกจากคำว่าขี้กิน่าน่าเกลียดแล้วอ่ะใช้คำว่าขี้เหร่ได้นะคะ ประมาณนั้น ถ้าใช้เกี่ยวกับหน้าตาคน คนสวยคนขี้เหร่ beautiful คนสวย ugly คนขี้เหร่ อ่าเสร็จแล้วให้หนูเขียน คำแปลนะคะ ข้างกันนะเห็นไหม มียี่สิบข้อแต่คำไม่ได้เรียงเหมือนที่ครูอ่านให้เมื่อกี้ ให้หนูเขียนคำแปลลงไปหนูครูรอนะ ให้เวลาเขียนนะคะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
หน้าเจ็ดสิบ preposition แปลว่าคำบุพบท คำบุพบทมีหน้าที่ เชื่อมคำให้มีความหมายชัดเจน อย่างเช่น in in แปลว่าในนะคะ ในหรือข้างใน on o n on แปลว่าบน อีกคำที่จะใช้ at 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 แปลว่าที่ อีกคำหนึ่งคือ under u n d e r under แปลว่าใต้ อ่ะ ในแบบในตัวนี้ในหน้านี้ เขาบอกว่า translate into Thai translate into Thai ก็คือ แปลให้เป็นภาษาไทย ครูจะอ่านให้แล้วให้หนูเขียนตามเลยนะ เมื่อกี้ in แปลว่า in in แปลเอ้ย in อ่านว่า in แปลว่าในหรือข้างในใช่ไหมคะจำไว้นะ on on แปลว่าบน at at แปลว่าที่ under แปลว่า ใต้ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็แปลมาให้แล้ว แต่ดูแล้วฟังฝึกอ่านตามนะคะ In the room room หมายถึงห้อง เพราะฉะนั้น in the room แปลว่าในห้องนะคะ ข้อสอง in the bag bag แปลว่า กระเป๋า เพราะฉะนั้นข้อสองจะต้องแปลว่า ในกระเป๋า ใช่ไหม เขียนไปเลยนะ ข้อสาม in the jar jar ตัวนี้ แล้วแต่จะจะแปลมันแปลได้ประมาณ สามสี่ อย่าง jar ตัวนี้แปลว่าไหที่มีลักษณะ แบบว่าเป็นภาชนะที่ไว้ใส่ของอ่ะ แปลว่าไห แปลว่าโหลก็ได้ แปลว่าเหยือกก็ได้ หรือแปลว่าตุ่มใส่น้ำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่หนูจะแปลว่าอะไร สมมติคุณครูแปลว่าตุ่มแล้วกัน in the jar ก็จะแปลว่าในตุ่ม ใช่ไหมอ่าใช่ค่ะ ข้อสามค่ะ ข้อสี่ on the chair on เมื่อกี้คุณครูว่าบอกว่าแปลว่าอะไรนะ บนใช่ไหมคะ on แปลว่าบน chair แปลว่า เก้าอี้ใช่ไหม chair แปลว่าเก้าอี้ เพราะฉะนั้น on the chair ก็จะแปลว่าบนเก้าอี้ ข้อห้า on the table table แปลว่า โต๊ะใช่ไหมคะ on the table ก็จะต้องแปลว่า บนโต๊ะ ข้อหก on the roof R O O F roof เคยได้ยินคำว่าเปิดซันรูฟไหมที่เขาชอบเอามาพูดเล่นกันอะซันรูฟก็คือหลังคา sun ก็คือพระอาทิตย์ประมาณว่าเปิดขึ้นแล้วเห็นรับแสงจากพระอาทิตย์ประมาณอย่างนั้น roof แปลว่าหลังคา เปิดซันรูฟก็คือเปิดหลังคาเพื่อรับแสงอะไรประมาณนั้นนะคะ roof ในข้อนี้แปลว่าหลังคา เพราะฉะนั้น on the roof ก็จะต้องแปลว่า บนหลังคา ข้อเจ็ด at home at home home แปลว่า บ้าน at แปลว่า ที่ at home ก็ต้องแปลว่า ที่บ้าน เขียนคำว่าที่บ้านไปนะคะ ข้อแปด at school school แปลว่า school แปลว่า school school แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเนี่ย school แปลว่าโรงเรียนคำนี้ต้องได้ยินบ่อยอยู่แล้ว เพราะเราเรียนหนังสือที่ เราเรียนหนังสือที่ไหน เราเรียนที่โรงเรียน at school ก็ต้องแปลว่า ที่โรงเรียน I study in school.
ถูกลดห้าสิบเหลือสามพันสอง
อัดเสียงไว้ไว้สอนเผื่อวันจันทร์ ค่ะอ้าวข้อเก้า At the door. At the door แปลว่า ที่ประตูใช่ไหม door แปลว่าประตูข้อเก้าก็ต้องแปลว่าที่ประตู เขียนไปเลยนะคะ ข้อสิบ Under the chair. Under เมื่อกี้คุณครูแปลว่า under แปลว่าใต้ใช่ไหม chair เก้าอี้ เพราะฉะนั้น under the chair ก็ต้องแปลว่า ใต้เก้าอี้ ข้อ สิบเอ็ด under the table table แปลว่า โต๊ะ under ก็ใต้ เพราะฉะนั้น under the table ก็ต้องแปลว่า ใต้โต๊ะ และข้อสุดท้าย under the tree T R double E T R double E แปลว่า tree แปลว่าต้นไม้ เพราะฉะนั้นข้อ สิบสอง แปลว่าใต้ต้นไม้ แล้ววันจันทร์หนูค่อยทำหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เอาหน้า หกสิบแปด กับหน้า หกสิบเก้า มาส่งครูก่อนนะ วันจันทร์หนูค่อยเอามาเอาเล่มแบบฝึกไปทำหน้า หกสิบเก้า หน้า เจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าหนูเรียน ถ้าวันจันทร์หนูเรียนห้องเสริมแค่หนึ่งชั่วโมง หนูก็ส่งงานหน้า หกสิบเก้า กับหน้า เจ็ดสิบเอ็ด แต่วันนี้ส่งหน้า หกสิบแปด กับหน้า เจ็ดสิบ ก่อน แล้วถ้าใครเรียนกับครู วันจันทร์ใครเรียนกับครูสองชั่วโมง ชั่วโมงที่ชั่วโมงที่หนึ่งทำหน้า หกสิบเก้า กับหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ไปแล้ว ซึ่งเรียนวันนี้วันศุกร์นี้นะคะทำหน้าเจ็ด หกสิบเก้า กับ เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าชั่วโมงที่สองมา ให้ทำหน้านี้นะคะ ชั่วโมงที่สองให้หนูทำหน้า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบสาม เป็นเรื่องของ pronoun pronoun คืออะไร pronoun คือคำอะไร pronoun เราเรียนไปแล้วในบทที่เจ็ดนะคะ lesson seven pronoun คือคำที่ใช้เป็นคำสรรพนามใช้เรียกแทนคำนามจำได้ไหมคะจำไม่ได้ก็เปิดกลับไปดูนะ เปิดกลับไปดูของตัวเองในบทที่เจ็ดนะคะ หน้า แปดสิบสาม มีสองตอน ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่หนึ่งแปลเป็นภาษาไทย ให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมา ให้หนูเขียนภาษาไทย ตอนที่สองครูให้คำภาษาไทยมา ให้เขียนศัพท์ภาษาอังกฤษมา จากคำ pronoun บทที่เจ็ดนะ แล้วหน้า แปดสิบสี่ นะคะ แปดสิบสี่ เกี่ยวกับเรื่อง verb verb คือคำกริยา บทที่เท่าไหร่ลืมไปละ ไปหาดูเองนะ กริยาสอนไปแล้วนะคะ หน้าแปดสิบสี่ให้เขียนคำกริยาหรือคำนาม ครูให้คำศัพท์มา แล้วให้หนูตอบว่ามันเป็นคำกริยาหรือคำนาม ครูอ่านไว้เลย เดี๋ยวครูส่งไว้ในในลิงก์แล้วหนูค่อยมาฟังอีกทีหนึ่ง ข้อหนึ่ง stand stand แปลว่าอะไรจำได้ไหมครูแปลให้เลยก็ได้อะ stand แปลว่ายืน ยืนเป็นคำนามหรือเป็นคำกริยา เขียนไปตรงนี้นะ ถ้าเป็นคำกริยา เขียนคำกริยา ถ้าเป็นคำนามเขียนคำนามตรงนี้นะคะ ข้อสอง drink drink แปลว่าดื่ม เป็นคำนามหรือคำกริยาเขียนลงไป ข้อสาม lion lion แปลว่าสิงโต คำนามหรือคำกริยาเขียนลงไปนะคะ ข้อสี่ teacher teacher แปลว่าครู เขียนว่าคำมันเป็นคำนามหรือคำกริยา ข้อห้า mother mother แปลว่าแม่จำได้ไหมคะหก father father แปลว่าพ่อเจ็ด run run แปลว่า วิ่งแปด eat แปลว่า กิน ข้อเก้า flower flower แปลว่า ดอกไม้ ข้อเก้าอ่าข้อสิบ car แปลว่ารถยนต์นะคะ ข้อสิบเอ็ด eraser eraser แปลว่ายางลบ <coughs> ข้อสิบสอง paper paper แปลว่ากระดาษ ข้อสิบสาม walk walk แปลว่าเดิน สิบสี่ read แปลว่าอ่าน และข้อสิบห้า write write แปลว่า เขียน ถ้าใครวันจันทร์ใครเรียนสามชั่วโมง ชั่วโมงที่สามทำหน้าแปดสิบห้านะคะ ชั่วโมงที่สามทำหน้าแปดสิบห้า เป็นเรื่องของ adjective นะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ เออคำคุณศัพท์เรียนไปวันศุกร์นะจำได้ไหมครูอ่านให้ ให้เด็กๆแปลเป็นภาษาไทย ข้อหนึ่ง big ข้อสอง small ข้อสาม good สี่ bad ห้า high หก low เจ็ด far แปด near ข้อเก้า hot สิบ cool สิบเอ็ด long สิบสอง twelve อ่านว่า short นะคะ Fifteen six สิบสี่ fourteen well fifteen สิบห้า beautiful และข้อสุดท้าย sixteen ugly ugly แปลว่าอะไร เขียนมาเป็นภาษาไทยนะคะคำที่ครูอ่านไว้ให้